เอาพี่น้องมาเบิ่งฮอยกัดหญ้าครับ นี่ครับ นี่พี่ เอา <laughs> ฮอยกัดแบบนี้ สิมีตัวอยู่บ่ เอาครับผม ล้างก่อนเลย โอ้ย สุดเสียม อุปกรณ์ออยเฮาครับ เสียม
กัดไป
นี่ครับ
เดิน
โอ้โห
ข้างใหม่ๆ อยู่นี่
กัดกัดครับ เนี่ย เห็นไหม นี่ฮอดขี้เลยนี่ น้าเทพก็ไปทางไหนบุนี่ เห็นว่ามีหนูอยู่ครับ แต่ว่าหนูบ่ทันเข้ากองข้าวว่าซั่น สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับผม พบพ้อกับบ่าวนครวังครับ มื้อนี้ครับ มีโอกาสสิพาพี่น้องมา กองข้าวยิงหนูครับ มีโอกาสก็สิมาลองเบิ่งสภาพหมาย เป็นหมายที่เคยมาครับพี่น้อง นี่ครับ หมายนี้ครับ หมายที่เคยมา เคยมากองข้าวแล้วเทื่อนึง แล้วก็มาวางกับดักพร้อมครับ นี่นะฮะ ไปทั้งพี้ครับ แล้วก็อ้อมมา นี่ครับ นี่ข้างหลังนี่อีก ครับพี่น้อง ก็ว่าสิวางกองข้าวจัก 10-20 กอง จักสิทันบ่ มื้อนี้มากับน้าเทพครับ เซียนน้าเทพ ต้องย่างไปก่อนแล้ว นะครับ น่าสิไปวางไปทางพี้ก่อนแล้วครับ นะครับ ป่าหญ้าคาต่อหน้าพุ้นละ เดี๋ยวพาพี่น้องไปวางกองข้าวจะคราวกัน ไปครับผม รอติดตามครับ มาครับ สวัสดีครับ น้าเทพเรากำลังวางกองข้าวอยู่ เอา นั่งอยู่พุ้นแหละครับ กองที่สอง นี่ครับ กองแรก เจาะไปนี่นะ พามาเบิ่งครับ โอ้ ข้างในพุ้นครับ กองข้าวแล้ว
เห็นว่าข้างซ้ายฮอยกัดหญ้าข้างใน
ครับ โอ้ ฮอยกัดหญ้า ฮอยกัดหญ้าอยู่ในนี้พร้อมครับ เอา นี่ครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งฮอยกัดหญ้าครับ นี่ครับ นี่พี่ เอา <laughs> ฮอยกัดแบบนี้ สิมีตัวอยู่บ่ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับพี่น้อง อีกกองหนึ่ง นี่ครับ ข้างใน เอา นี่ครับ กองหนึ่ง เอา ไปครับพี่น้อง ฝ่าวพัง นี่ครับ ป่านี่ครับ ป่าหญ้าคาเลยนี่ น่าจะได้อยู่ประมาณจักสี่ห้ากองอยู่ดอก คิดว่า ครับผม นี่ครับพี่น้อง เอา นี่ครับคุณ กองหนึ่ง คุณนะครับ น้าเทพกำลังเจาะฝั่งตรงข้ามครับ นี่ครับกองหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับมาทางนี้ นี่นะ ย้อนมา นี่ครับ อยู่ต่อหน้านะครับ อีกกองหนึ่ง ถอยมาทางนี้ โอ้ นะครับ ปูน ไอ้ตัวหู นะครับ หูไกลๆ ไปนะ กลางจอไป เอา ลุ้นกันตัวมื้อแลง ครับพี่น้อง ฝั่งตรงข้ามนะครับบัดนี้ ฝั่งตรงข้ามวางไว้สองกอง เนี่ย มานี่ ที่นี่นะครับ นะ ดำๆ หมดละในหู ครับ กับอีกกองหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวเรากำลังต่ออีก เอาครับ เสร็จหมายนี้เราคือย้ายไปทางพุ้นครับ พู้น ทางกกไม้ทางพุ้นแล้วครับ อ่ะ ลุยต่อครับ ครับ เทพเรากำลังไปวางอีกกองหนึ่ง นี่ ยืนอยู่เทิงนี่แหละครับ ไหน
เห็นปะ
อ๋อ เห็นอยู่ครับ พุด ตาเทพลง เอาลงอีกหน่อยในข้างหน้า มองกันข้างหน้านี่ไหม แม่นครับ แล้วก็เขียวๆ นั่น ใบไม้เขียวๆ แม่นครับ เอา โอเค สวยงามครับ เรียบร้อย เอาครับผม วางก่อนเลย คนสุดเสียม อุปกรณ์ออยเฮาครับ เสียม ทางนี้ว่างบ่นี่ โอเคครับผม
ว่างเด้ ว่างเข้ามาอยู่เด้
โอเคครับ ไป ย้ายไปบัดนี้ ย้ายไปฝั่งพุ้นครับ ไกลๆ พุ้นนะ โอ้ พี่น้องครับ หมายต่อมาครับ ฮอยกัดคัก ฟังได้
ไปย่างไปต้นไม้ ลงไปข้างล่าง
โอ้ย ปะโถ ปะโถ ครับพี่น้อง พามาเบิ่งฮอยกัด นี่ครับ ฮอยกัดนี่ครับ หมุนหมด นี่ครับ นี่แม่เนี่ยขาวๆ นี่ นี่นะครับ ดอนนี่ อ้อมเลยครับ ตรงนี้สิเป็นหญ้าขนครับ หญ้าเนเปียติคือหญ้าหยัง บ่แม่นหญ้าคาครับ ไม้แรกหญ้าคา ไม้สองสิเป็นหญ้าขน โอ้ย ใส่ละ ห้อย เบิ่งฮอยครับ โอ้โห
กัด
นี่ครับ
เดิน
โอ้โห
ตั้งใหม่ๆ อยู่นี่
กัด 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 เนี่ย คุณน่ะ นี่ฮอดขี้เลยนี่
เบิ่งเดือดเรื่องนี้นี่ แม่นเบิดนี่ เสีย เสีย
ใหม่ๆ เลยครับ โอ้ เอา ลุย ว่างด่วน
แม่นเบิดนี่ กัดหญ้า
สุดยอดเลยครับ ไป ว่างเขากัน นี่ครับพี่น้อง ไม้ที่สอง เอา คุณละ นาเทียบ้านอีกกองหนึ่งครับ ไปเป็นกองเขา นี่นะครับ ในเห็นปะ ขาวๆ แล้วครับ กองหนึ่ง แล้วก็ฝั่งทางนี้นำครับ อ้วนข้างในมันนะ ขาวๆ มันนะ เอา บัดนี้
บ่ได้ไปห้อยกับฟังคุณ
นี่ต่อ
ฟังอยู่พอแล้ว
โอเค กำลังว่างกองเขาอีกกองหนึ่ง เอา บัดนี้ วัดกัน นี่โตแท้ๆ ฮอยกัดคักบัดนี้ เอา สามกองครับบัดนี้ มาครับพี่น้อง หมายต่อมาครับ โอ้ แดดนะครับ ฮ้อนขนาด แดดกำลังตกดินนะครับ อันนี้เก็บกำลังเปิดทางอยู่ แล้วครับ สิเข้าไปนี่ละ ป่าหญ้า หญ้าลำใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ เอา ต่อไปอีกละ ไปตามต่อกันครับ มาที่ไม้นี่แหละ ไม้สุดท้ายแล้ว คิดว่านะครับ อ๋อ พี่น้อง โอ้ย ถางทางเรียบร้อยครับ พี้ละ แต่พี้ละไป พาเบิ่งกองเขาครับ กองแรกอยู่นั่น ย่างเข้ามาข้างใน นี่แหละครับ จุดยุทธศาสตร์ <laughs> จุดเดียวสามกองครับ หนึ่ง นี่สอง ทางนี้อีกสาม นี่แหละครับ จุดเดียว จุดเดียวสามกองไปเลย ครับ พู้นนาเทพอะ ไปพู้นแล้ว เอา ไปอีกจุดกับนาเทพอีกจุดหนึ่งครับผม ก่อนตะเว็นสิตกดิน ไปครับผม เรียบร้อยแล้วครับ จุดที่สาม นี่ครับ หมายที่สามเฮา กองเขาอยู่พุ้นละ นี่ แล้วก็จุดนี้ครับ นี่ กลมๆ กลางจอนะครับ แล้วก็ถอยมาสักหน่อย อ่ะ ทางพี้ก็มีครับ ข้างนี้ เอา มื้อแลงมาลุ้นกันครับ ว่าสิมีความหมานให้พี่น้องได้รับชมบ่ รอติดตามด้วยครับผม มาครับพี่น้อง ได้เวลาแล้ว
เตรียมออกล่าแล้ว
ได้เวลา <laughs> ยามกองเขาแล้วครับ เอามาเลย มากับน้าเทพครับมื้อนี้ เทพย่างนำหน้านี่ มาลุ้นกันพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้เห็นหางหนูสักหางบ่มื้อนี้ หลังจากบ่ได้มายิงอยู่หมายนี้โดนแล้วครับ สิมานี่ดอกมั้ง เป็นไงกันรอติดตามครับพี่น้อง มา ลุยกัน หมานี่เด้อ
ขึ้นป้านกัน
ไปครับพี่น้อง รอติดตามครับ มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกแหกมานครับ โอ้ พี่ครับ ใส่สวยครับ ใส่สวย ตัวงามๆ ครับ หนูมีอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามันตื่นไฟไหมครับ โอ้ ยิงยากขนาด หนูแล่นหลายอยู่ เดี๋ยวถ่ายจักคราวครับ จอบเบิ่งไหม น้าเทพก็ไปทางไหนบุนี่ เห็นว่ามีหนูอยู่ครับ แต่ว่าหนูบ่ทันเข้ากองเขาว่าซั่น เอาพี่น้อง ได้ยินเสียงน้าเทพยิงแล้วครับเมื่อกี้นี่ ตามมาหนึ่ง ไหนวะน้อ เดี๋ยวรอชมครับผม ว่าน้าเทพสิได้เพิ่มมาอีกบ่ ตอนนี้ยังได้อยู่หางเดียวเด้อครับ ยังบ่ทันได้เพิ่มอยู่ ยิงไปนัดหนึ่งเมื่อกี้ก็บ่ถืกครับ <laughs> โอ้ หนูมันตื่นไฟมันยิงยากครับพี่น้อง รอน้าเทพก่อนครับ พู้น ย่างอยู่พู้น แล้วก็ผายไฟไปแล้วครับ เอา รอติดตามครับว่าจะได้เพิ่มบ่ เอาครับ
คาบพี่น้อง เขาจังซี่ไหม
โอ้ย เมื่อกี้น้าเทพก็ลอง ปรากฏว่า <laughs> บ่ได้โตครับ โอ้
คาบเขา ยากแต่ว่า รีบแดบอยู่
หนูมันแคะครับพี่น้อง ไปสั้นตอกก็บ่ได้บ่
บ่
ก่อนสั้นตอกครับ ยิงบ่ถืกคือกันบ่สั้นตอก <laughs> สงสัยสิได้ตัวเดียวนี่บ่หนูนี่
มึงหันก็บ่ถืกติ
บ่ครับ เอายากอีหลีครับ หนูอยู่นี่ มันแคะครับผม แคะไฟเนาะ เสียดาย เสียดาย เอาจังไงต่อ
ครับ เขารีบแบบรีบแบบอยู่นี่
ยิงเมื่อกี้ครับ บ่ถืกอะ โอ้ เดี๋ยวนั่งพักก่อนครับพี่น้อง ของในจังว่ากัน พักจะข้าวก่อน <laughs> เอาพี่น้องครับผม โอ้ย มาแล้วครับ แต้มที่สอง นี่ครับ โอ้ ไงเลยครับ ตัวที่สอง ใส่แบบ <laughs> โอ้โห ยาวอัดหลัด นี่ครับตัวแรก นี่ตัวที่สอง อ้าว ยังมีความมันให้พี่น้องเบิ่งดูครับผม สุดยอด สุดยอด รอนาเทพครับ พุ่น ไปทางพุ่นละ รอเบิ่งครับว่าจะได้เพิ่มอีกบ่ ไปครับผม ลุ้นกันต่อครับ เอาครับพี่น้อง สรุปผลงานครับผม ค่ำคืนนี้ <laughs> ได้สองตัวครับ สองหาง เอา ยังถือว่ามีความหมานให้พี่น้องได้รับชมอยู่ครับผม นะ นาเทพ <laughs> กินน้ำทาแล้ว
บ่หมาน บ่หมานมื้อนี้
มื้อนี้บ่หมานปานใดว่าซั่น สั่นตอกหนูเขาก็บ่ได้ยิง ได้ยิงก็ยิงบ่ถืกครับ โอ้หยัง เดี๋ยวมาแก้มือมันใหม่ เดี๋ยวหาเวลามาแก้มือใหม่ครับ พี่น้อง หนูหลายอยู่ครับ
ว่ากันคลิปหน้าพุ่นละ หนูหลายอยู่
ครับผม จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม EP หน้าสิพาไปเฮ็ดภารกิจหยัง จั่งรอชมกันครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ครับผม สวัสดีครับ